สวัสดีค่ะ ว่าจั่งใดค่ะ ผู้ใหญ่บ้านบ้านย้านตายจ้า โอ้ ข่อยหัวแต่ล้างหน้าแปรงฟันเนาะ หัวแต่ตื่น อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วล่ะ จ้า สิประกาศให้เดี๋ยวนี้ล่ะค่ะ เอาซั้นน่ะ เอา สิประกาศเดี๋ยวนี้เด้อ จ้า จ้า หวัดดีค่ะ ฝากไปถึงลูกบ้านย้านตายทุกคนเด้อ มื้อนี้นะคะ ผู้ใดมาตั้งแต่กลุ่มเสี่ยง บ่สิว่าปทุมธานี กรุงเทพฯ ระยอง ชลบุรี ชุมพร หรือสิเป็นภาคใต้นะคะ กลุ่มพื้นที่สีแดงทั้งหลายนะคะ มาบ้านแล้วก็ให้แจ้ง อสม. อสม. เด้อ แล้วก็อย่าไปเพ่นพ่าน ให้กักตัวเจ้าของ รับผิดชอบเจ้าของ 14 มื้อ ห่างกันได้ก็ห่างเป็นได้กิโลพุ้นล่ะ 2 เมตรบ่เอาดอก ห่างเป็นกิโลซะเนาะ ถ้ามาแล้วก็ไปอยู่กระท่อมเถียงนาพุ้นล่ะ ไปกักตัวอยู่พุ้น ข้าวน้ำซ้ำปลาก็ให้คนอยู่บ้านเอาไปส่ง ส่งบ่ต้องใกล้กันดอก ห้อยไว้โกบักกอกก็ได้ แล้วก็ย่างมาเอาเนาะ มันจั่งสิบ่ติด เพราะว่าบ่รู้ว่าโรคมันสิติดบ่ติดผู้ใด แม่นบ่ค่ะ ก็เลยอยากฝากไว้ ช่วงนี้อยู่มอๆ แม่ๆ ผู้ใดก็ซ่ามห้ามคิดฮอดข่อยเด็ดขาด ช่วงเนี่ยบ่ต้องคิดฮอดข่อย ข่อยก็บ่คิดฮอดเจ้า อยู่ไผอยู่มันไปก่อน คิดฮอดก็ให้อดเอาเด้อ เพราะว่าช่วงเนี่ยตายบ่ได้ เพราะว่าหยังว่าติ บ่มีคนมางานศพ เพราะว่าเขาเจ้ามื้อเดียวนี่เขาเจ้าก็เผา มันเหงา ตายจัก 120 ปี จั่งค่อยตายเนาะ อายุยืนยาวอีก แล้วก็คนก็สิมางานศพหลาย โควิดก็สิเซาพร้อม จั่งซี้นะ นั่นล่ะ อันนี้ก็ฝากไว้แหน่เด้อ ประกาศ